เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ วันนี้กับรอบค่ำครับเรามาอัปเดตข่าวล่าสุดในช่วงเย็นวันนี้กันก่อนเมื่อมีรายงานจากสื่อตุรกีอย่างฟานาติกได้ออกมาเล่นข่าวใหญ่เลยนะครับว่ากาลาตาซารายทีมดังจากตุรกีเนี่ยกำลังเร่งปิดดีลจะคว้าตัวคริสเตียนเอริกเซนห้องเครื่องตัวเก่งวัย สามสิบเอ็ด ปีของแมนยูไนเต็ดไปร่วมทีมก่อนที่ตลาดนักเตะในตุรกีจะปิดตัวลงอีก สี่ วันข้างหน้าที่จะถึงนี้ครับทั้งนี้จากรายงานเพิ่มเติมจากสื่อเจ้าดังกล่าวนะครับก็เผยว่ากาลาตาซารายอยากจะขอยืมเอริกเซนไปเล่นก่อนในช่วงครึ่งซีซั่นหลังและก็มีออปชั่นซื้อขาดพ่วงไปด้วยครับนอกจากนี้ตัวเอริกเซนเองก็จะได้รับการการันตีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับทีมดังแดนไก่งวงทีมนี้ด้วยและดีลนี้ครับก็เหมือนจะดึงดูดความสนใจนักเตะด้วยนะครับเนื่องจากว่าเอริกเซนน่ะก็ต้องการโอกาสลงสนามเพราะว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะถึงศึกใหญ่อย่างยูโร สองพันยี่สิบสี่ ช่วงกลางปีนี้ซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติเดนมาร์กด้วยนั่นเองครับข่าวต่อมาครับมากันที่ประเด็นของดอนนี่ฟานเดเบกที่ปีศาจแดงของเราน่ะปล่อยให้กับแฟรงก์เฟิร์ตทีมในเยอรมันยืมตัวไปเล่นซึ่งในตอนแรกเหมือนทุกอย่างจะไปได้สวยนะครับทว่าในตอนนี้ทำท่าจะไม่ work เสียแล้วเมื่อล่าสุดครับแฟรงก์เฟิร์ตน่ะตัดชื่อดอนนี่ฟานเดเบกออกจากทีมในการเล่นรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกกับรอบน็อกเอาท์ที่เหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเหตุผลว่านักเตะนะไม่สามารถแสดงผลงานได้ตามที่คาดหวังไว้ในตอนแรกครับหลังจากที่แฟรงก์เฟิร์ตให้โอกาสดอนนี่ฟานเดเบกลงสนามเป็นตัวจริงถึงสามเกมติดกันในลีกแต่ทว่าฟอร์มโดยรวมไม่ได้สร้าง Impact อะไรต่อทีมเลยครับและก็ยังโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามทุกเกมซะด้วยทั้งนี้แฟรงก์เฟิร์ตสามารถเปิดใช้ออปชั่นซื้อขาดดอนนี่ฟานเดเบกได้นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงแต่หากว่าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบที่เราทราบกันก็ดูท่าว่าจะได้กลับมาตบยุงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งเลยครับสำหรับดอนนี่ฟานเดเบกมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับอัปเดตอาการบาดเจ็บของลิซันโดรมาร์ติเนสกันบ้างครับซึ่งล่าสุดทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่เคยรักษาอาการเจ็บลักษณะแบบเดียวกับที่ลีชาเจ็บไปในเกมกับเวสต์แฮมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้บอกให้กับแฟนผีพลางๆว่าอาจจะต้องทำใจไว้ก่อนเพราะถ้าตรวจพบว่ามีอาการบาดเจ็บจริงอาจต้องพักยาวเลยครับด้วยจากบทสัมภาษณ์นะครับมีการเผยไว้ว่า ถ้าเราสังเกตเห็นจากวิดีโอน้ำหนักจะถูกกดไปที่เข่าของลิซันโดรมาร์ติเนสนั่นทำให้เข่าของเขาเนี่ยถูกบิดเข้าด้านในบ่อยครั้งที่อาการบาดเจ็บลักษณะนี้จะเป็นการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าด้านในหรือว่าที่เราเรียกว่า เอ็ม ซี แอล อาการบาดเจ็บลักษณะนี้ในระดับที่หนึ่งเขาจะหายได้ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ความเสียหายระดับที่สองโดยทั่วไปจะใช้เวลาในการรักษา สี่ถึงหก สัปดาห์แต่หากว่ามันร้ายแรงถึงการฉีกขาดในระดับที่สามคุณอาจต้องใช้เวลาในการรักษายาวนานมากกว่านั้นบางทีมันอาจจะนานมากสุดถึง แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ด้วยกันและหากเป็นการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดมันก็จะยิ่งยาวนานมากกว่านั้นขึ้นไปอีก มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของราสมุสฮอยลุนหลังเกมปราบเวสต์แฮม สามต่อศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับโดยฮอยลุนซึ่งยิงหนึ่งประตูในเกมนี้ได้ออกมาระบุว่าที่ผ่านมานะเขาไม่เคยกังวลแม้แต่น้อยครับที่เขายิงไม่ได้ในลีกกว่า สิบ เกมแต่ทว่าตอนนี้ยิงมา สี่ เกมติดแล้วพร้อมกับยืนยันนะครับว่าเขาเชื่อมั่นตัวเองมาโดยตลอดด้วยดูราสมุสฮอยลุนครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า ผมเชื่อมั่นในตัวเองมาโดยตลอดนะ มันแค่เกี่ยวกับการทำให้จังหวะนั้นดำเนินต่อไป คุณทำได้ หนึ่ง ประตู จากนั้นก็ สอง ประตู และโมเมนตัมก็จะเริ่มเข้ามาหาคุณเล็กน้อย และจากนั้นมันก็จะเริ่มดีขึ้นเองโดยธรรมชาติ ผมได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมและก็กุนซือเพราะว่าเราต้องช่วยให้ทีมน่ะดีขึ้น ผมอยากจะมีส่วนร่วมกับทีมให้มากที่สุดนะ ผมทำงานหนักมาโดยตลอด ผมดูเกมของตัวเองตลอดด้วย และสิ่งที่ผมเนี่ยพอจะปรับปรุงได้ ซึ่งในตอนนี้ผมคิดว่าตัวเองมีพัฒนาการขึ้นมาจากตอนแรกที่ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วหลังจากพูดถึงเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับ รัสมุส ฮอยลุนก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงท่าดีใจใหม่ของเขาด้วยการโซโล่กีตาร์เอาไว้ด้วยว่า ผมคุยถึงเรื่องการออกท่าดีใจอะไรสักอย่างนี่แหละกับเพื่อนของผมที่เดนมาร์กตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว ซึ่งพวกเขานะก็บอกให้ผมแสดงท่าดีใจด้วยการเล่นกีตาร์และจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เคยทำเลยนะ ดังนั้นเมื่อเกมนี้ผมมีโอกาสได้ทำผมจึงทำมันสักที และนี่แหละคือเหตุผลท่าดีใจของผมน่ะต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอเลฮันโด กานาโชอีกหนึ่งฮีโร่ที่ซัดสองประตูในเกมปราบเวสต์แฮมกันบ้างนะครับโดยกานาโชได้ออกมาเร้านักเตะในทีมทุกคนว่าให้รักษาผลงานยอดเยี่ยมแบบนี้เอาไว้ให้ได้อย่างต่อเนื่อง และเขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นนักเตะในแนวรุกที่พยายามทั้งแอสซิสต์และก็ยิงประตูช่วยทีมอยู่ตลอดครับโดยอเลฮันโด กานาโชได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าผมพยายามอย่างหนักนะกับการช่วยทีมไม่ว่าจะเป็นการแอสซิสต์หรือว่าจะเป็นการยิงประตูก็ตาม และผมก็ไม่แคร์หรอกนะว่าจะเป็นรัสมุส ฮอยลุนหรือว่าจะเป็นมาคัส แรชฟอร์ดที่ยิงให้กับเราได้นะเราแค่ต้องชนะและเราก็ต้องกลับไปอยู่ในท็อป หก อีกครั้งให้ได้กับในซีซั่นนี้แน่นอนว่าผมได้ลงเล่นมากขึ้น ผมเริ่มจะเป็นขาประจำของทีม ดังนั้นกับคำถามที่ว่าผมคาดหวังว่าจะยิงประตูได้สักกี่ประตูในซีซั่นนี้ ผมหวังว่าตัวเองจะยิงได้สัก สิบถึงสิบสอง ประตูนะ นี่เป็นตัวเลขที่ผมตั้งเป้าไว้ก่อน ถ้ามันจะทำได้มากกว่านี้ก็เยี่ยมไปเลยประตูของรัสมุส ฮอยลุนวันนี้มันยอดเยี่ยมมาก และผมก็มีความสุขกับเขาด้วยจริงๆ เพราะว่านี่คือวันเกิดของเขาด้วย เขาเจอกับความยากลำบากมากในช่วงออกสตาร์ทซีซั่น แต่ทว่าตอนนี้เขายิงได้มาสี่เกมติดต่อกันแล้ว ผมมีความสุขกับเขาจริงๆ และก็ทุกคนภายในทีมด้วย และผมคิดว่าเราน่ะเชื่อมต่อกันติดแล้ว และมันก็ราบรื่นมากด้วยในแนวรุกของเราน่ะ ตอนนี้ผมกำลังลงเล่นทางฝั่งขวา และมาคัส แรชฟอร์ดอยู่ทางซ้าย และมีบรูโน่อยู่ด้านหลังของเรา และก็มีรัสมุสอยู่ด้านหน้า ซึ่งผมคิดว่าเราเป็นทีมบุกที่ดูดีมากทีเดียวทีมหนึ่งเลยนะ เรามาต่อกันที่ประเด็นหลังเกมปราบเวสต์แฮมยูไนเต็ดจากบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันบ้างนะครับ ซึ่งก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นเลยล่ะ มากันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับ พูดถึงอาการบาดเจ็บของลิซันโดรมาร์ติเนส ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยครับ โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่าอาการบาดเจ็บของลิซันโดรมาร์ติเนสดูไม่ดีเลย มันดูแย่มากๆสำหรับเขาและก็ทีมของเราด้วย เราต้องรอและก็ทำการวินิจฉัยให้ถูกต้องก่อน ตอนนี้เรารู้สึกเสียใจมากๆนะ และก็หวังว่าอาการของเขาน่าจะไม่แย่มากนัก ในตอนนี้เราทำได้แค่สวดมนต์ภาวนาเท่านั้น และมันก็ดูเหมือนว่าเขาจะต้องนั่งดูบางเกมโดยที่ไม่ได้ลงเล่น เนื่องจากว่าถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานอีกครั้งนี่แหละมาที่ประเด็นต่อไปครับ พูดถึงฟอร์มการเล่นของอเลฮันโด กานาโชหลังซัดสองประตูในเกมนี้ โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาว่าอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสดใสมาก เราเป็นทีมที่มีศักยภาพสูงมากจริงๆ เราเล่นฟุตบอลได้อย่างไหลลื่น เร่งความเร็วได้ตามที่ต้องการ และก็ตั้งรับกันได้ดีด้วย กับประตูที่เราทำได้ในเกมวันนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่สูงมากในตัวผู้เล่นดาวรุ่งของเรา พวกเขาคุ้นเคยกับมาตรฐานของพรีเมียร์ลีกกันแล้ว ทุกเกมพวกเขาเติบโตขึ้น และก็พัฒนาขึ้น และก็เริ่มจะปรับตัวในเกมระดับสูงกันได้อย่างง่ายดายด้วยเมื่อพวกเขามีความสุขและก็สนุกกับฟุตบอล ความมั่นใจก็จะตามมา ซึ่งคุณสามารถเห็นได้จากความเชื่อมั่นที่มันเติบโตขึ้นอย่างมากในทีมของเรา มาที่ประเด็นต่อไปครับ พูดถึง สาม ดาวรุ่งในทีมทั้งอเลฮันโด กานาโช รัสมุส ฮอยลุน และก็คอบบี้ ไมนู ที่กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจในเวลานี้ครับ ด้วยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า เรามีแนวรุกที่มีความสมดุล และผมคิดว่านี่คือภัยคุกคามสำหรับคู่ต่อสู้ทุกคนด้วยคุณจะเห็นว่าพวกเขาน่าสนุกกับฟุตบอลมากขนาดไหน พวกเขาสนุกกับการสร้างปัญหาให้กับคู่แข่ง และพวกเขาต้องการจะทำงานด้วยกันด้วย ผมชอบเด็กๆทั้ง สาม คนนะ ทั้งกานาโช ฮอยลุน และก็คอบบี้ไมนู ที่ไปฉลองประตูด้วยกันน่ะ มันไม่เกี่ยวกับนักเตะคนใดคนหนึ่ง แต่มันเกี่ยวกับทั้งทีม นี่คือสิ่งที่ผมได้เห็นในเกมวันนี้ การป้องกันพร้อมกันทั้ง สิบเอ็ด คน และการโจมตีพร้อมกันทั้ง สิบเอ็ด คน และสำหรับผมผลงานของเราในเกมวันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างมากจริงๆหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม